ความสุขของเราคือการกิน
ชีวิตคนเรา เอ่อ
กินความสุขของเราคือกิน
สาวๆทำอะไรกันกินคะ
กินมาได้
กิ
มีอะไรกินบ้าง
น ความสุขของเราคือการกิ
กินส้มตำเหรอคะ
น
แล้วแล้วคุณยายไข่กินอะไรคะเนี่ย
เบียร์
ฮะ
เบียร์
กินเบียร์ <laughs> กินเบียร์ทำไมยก ยกหัวนิ้วโป้งทำไมอ่ะฮะกินเบียร์แล้วยกหัวนิ้วโป้งทำไมอ่ะ
เบียร์นี่ค่ะยกเบียร์ ยกเบียร์นี่เบียร์
เออไม่ไหวเลย แล้วแล้วเด็กชายอุ๊ด
ครับผม
มาเมื่อไหร่ครับ
ผมมาตั้งแต่บ่ายสามแล้วครับ
โอ้โหอาเสียอุด
ขอบคุณครับผม
เนี่ยโอ๊ต
เออดูที่ทำอาหารกินกัน
สมพรปาก
เยอะแยะใหญ่เลย แล้วคุณยายสียายเวิ้งนี่ล่ะฮะ
ว่า ดื่มอย่างเดียวค่ะอืมดื่มอย่างเดียว
ยายสีเวิ้งเนี่ย <laughs> ยายสีเวิ้งที่เมาอ่ะยายสีเวิ้งอ่ะ
ว่า วันนี้มีความสุข พี่ๆน้องๆมาเที่ยวหาก็มีความสุขแล้วก็
เออ
ดื่มการดื่มก็คือความสุขของเรา
โอ้โห
มีดื่มก็ดื่ม
บ้าน บ้านหรือโรงโรงเก็บของอะเนี่ยฮะหรือว่าโกดังเก็บของอะเนี่ยฮะแล้วสองสาวนี่ทำอะไรกัน
เล่นเกม
ฮะ
ชนแก้วชนแก้วค่ะ
โอ้ยไม่ไหวเลยมีแต่ไอ้คนขี้เมา
อ้าว นี่นี่นี่ยกยกแกงเห็ดให้ดูอ่ะนี่นี่นี่
ไอ้คนขี้เมา ไหน โอ้โหนี่
นี่เห็ดโคน
อาพอแกงเห็ดเอามาจากทุ่งเสลี่ยม
แกงเห็ด
เห็ดโคนเห็ดโคน
ทุ่งเสลี่ยม
โอ้โห
เห็ดแกงเห็ดโคน
เห็ดคนโอ้โห
อ่าเห็ดโคนน่ะนะ
เห็ด
มาจากทุ่งเสลี่ยมเลยนะ
เห็ด เห็ดคนแช่แข็งมาเป็นปีนะกว่าจะได้กินเนี่ย
กว่าจะมาถึง
อันนี้ปลา
นี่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 
ปลาทอดจ้ะ
ปลาแดด
นี่อ่ะ
เนี่ย
เดียวปลาแดดเดียว
โอ้โห
แกงแกงกินกิน
นี่นี่นี่เห็ดโคนเห็ดโคนดาดาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเห็ดโคนเห็ดโคน
โอ้โห อันไหนเห็ดคนโอ้โหเบัลเลอร์เธอเลย
มาไกลมาจากทุ่งเสลี่ยมเลย
ไหนอ่ะ นี่ขึ้นดีนะ
โอ้ โห
อ่า
แกงเห็ดโคนเหรอปลาทอด
อ่า
โอ้โห
จากสมุทรปราการค่ะ
อ่า
โอ้โหจากสมุทรปราการเหรอใครให้มาคะ
บอยให้มาค่ะ
อ่า
ลูกชายเหรอคะ
ปลาแดดเดียวค่ะแก่ง
อ๋อเก่งมากเก่งมากแกง
อ่ะเอ
บ่ใช่แก่งอันนี้แก่ง
แกงเห็ดโคนใส่ใส่ผักละ
อ
เออ
เห็ดโคนมันมีน้อย
อืม
เอาอูดน้อง
อ้าวอ้าวลุมลุม
เห็ดโคนมันมีน้อย
เอานั่งเลย
ตุ้มโฮมตุ้มโฮมเขาเรียกว่าตุ้มโฮม
ขอนั่งนั่นแหละ
ใช่ไหมอ่ะ
ผมนั่งนี่ได้
คนอีสานล่ะ
มาแม่
คนมันมีน้อย
แล้วอาจารย์เต้ทำอะไรคะ อาจารย์เต้กำลังทำอะไรคะ
ลูกเลยลูกลูกลูก
นี่ นี่คืออาจารย์เต้ค่ะ
สี
หลานสาวที่ฝึกสอนให้ทำ
เห็ดสี
YouTube ค่ะ
อ่า เห็ดสีเอาเห็ดเห็ดจะไง
ฝากกดไลค์กดแชร์สุรดาชาแนลด้วยนะคะ
นะ นะส่งมาทางนี้ป้อนเห็ดยายไข่ป้อนเห็ดยายไข่ป้อนเห็ด
กดไลค์กด
เห็ดมาจากทุ่งเสลี่ยมเอาเห็ดเล
อ้าวโห อ้าวโห
ย
มีความสุขกันจัง คุณยายไข่จะกลับบ้านเมื่อไหร่ คุณยายไข่
ที่แปดปอย
วันที่แปด
วันนี้แปดนี่แล้วบอก เออ ไปจะได้เหรอ
เดี๋ยวพี่เหตุผล
ฮะ
เครื่องบินเลย
ไปจะได้เหรอ
ไปเครื่องบิน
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 นี่เห็ดโคนค่ะ นี่แกงเห็ดโคนนะคะ
เห็ดโคนโอ้ยนี่คุณอาพร คุณอาพรคนสวยของเรา
จะกินแกงเห็ดโคนค่ะ
โอเคโอ้โหเห็ดโคนยาวเลย
แกงเห็ดโคน
เห็ดโคนจากทุ่งเสลี่ยม
อืม
เออโห
เห็ดไม่มีแล้วอ่ะ มันมีแต่กระดูกหมู
ค่ะ
อ่ะ
ไอ้น้องตีมันเลือกแต่เห็ดมันไม่เอากระดูกหมูอ่ะ หาแต่เห็ดโคนไว้หาแต่เห็ดนี่ไงเห็ด
เห็ด
มีอยู่
เนี่ย
อร่อยกว่า
มีอยู่สองสามจี
อ่ะนี่ไงเห็ดนี่ไงนี่เห็ดเห็ดนี่นี่เห็ดอยู่นี่
โอ้โห อร่อยไหมคะเห็ดอ่ะ
เห็ดอะไรกุ๊ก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 
เออเออแล้วสาวน้อยทำอะไรอะเนี่ย สาวน้อยเนี่ย สาวน้อยคนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย ว้ายทำไมโชว์โป๊อย่างนั้นน่ะ เล่นเกมอยู่นั่นแหละ โอ้สาวเชอรินนี่สาวเชอริน สาวเชอเบลยังไม่มา ไปโรงเรียนยังไม่กลับ อ
น้องทะเบลืสี่โมงครึ่งน้องซีรินสองโมงครึ่ง
ม นี่คืออาจารย์ที่สอนทำ YouTube สุรดา ชาแนล เอ่อ เอ่อ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อาจารย์ว่ายังไงคะอาจารย์ <laughs> อาจารย์น้องเต้ค่ะ หลานสาว